พวกมันเล่นตัวเดิมไม่ได้อ่ะ
มันอยู่ที่ด่านไงพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ผมเพิ่งรู้ว่ามันรีเฟรเดสแหละสุ่มมา
นี่เล่นเป็นลูกสาวว่ะไอ้นี่ว่ะ เมื่อกี้ใช่ไหม มัตสึโมโตะทัตสึมิป่ะวะอันนี้ชื่อโบคุทัตสึมิ
เออด่านญี่ปุ่นไงวันนี้ โมโต้ไง
คนเดียวกันป่ะวะใช่ลูกสาวไหมเนี่ย <laughs> กูมั่วอีกแล้วไป อุ้ยเล่นเป็นน้องแหละน้องน่ารักจะอุ้ยมีตุ๊กตาด้วยข้างหลังอ่ะอุ้ยน่ารักว่ะ แล้วน้องถือปืนเป็นแล้วเหรอน้องเพิ่งอายุกี่ขวบโอเคเพื่อความอยู่รอดคิดว่าเราต้องพังอันนี้ไปครับ Open เปิดประตู <laughs> มีชายกำยำตั้ง 2-3 คนแต่ให้น้องเปิดประตูที่สุดเลยเว้ย
ไม่
ไปครับ เล่นเป็นไอ้อ้วนเหรอ อ่ะพี่อ้วน
ใช่ใช่
ไอ้พี่อ้วนอุ้ย
ไปแล้วไม่อยู่
มาไงอะพวกหลังเข้า
ไอ้สัตว์
ยิงอยู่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 ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
กูสายยอมหลบแล้วไอ้ชิบหาย
ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ ไปเร็วรีบไปที่ลิฟต์ ได้ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับอย่าวิ่งไล่ผมตีแรงจังเลยนะน้อง น้องโอ้โหน้องมาเยอะมาก ไอ้เต้าซอมบี้
Reload.
เดี๋ยวไม่ไล่กูเดี๋ยว
โอ้โห
ไปแล้ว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 เร็วเร็วทุกคนมาเร็ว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  ให้มาที่ลิฟต์ซะ นี่ไงมีที่เติมกระสุนตรงนี้ครับแล้วก็ refill ammo และมีปืนไรเฟิลฟุกเอาเปล่า มีระเบิดเพิ่มตรงนี้ด้วย
โอ้ มีกระสุนมีเลือดไหมเออกูแดกเองไอ้สัตว์
อ๋อต้องกดเองด้วยอะกดให้
ใช่
I hit the button.
ก็ได้ไม่มีใครกด ฉันกดปุ่มไปแล้ว อู้
Last stop, shitbirds.
ว่า มาเร็วทุกคน เดี๋ยว
Dan, you there? We're headed down.
ทำไมเพื่อนอยู่ ข้างนอกเนี่ยคน
Out of food.
นึงเนี่ย
Gotta go now. You coming? Over.
อ๋อเกมนี้เป็นเกมตลกครับ นายเห็นพวกนี้ไหม
มีเลื่อยด้วย
ฟุกมึงดูตรงนู้น มึงดูตรงนู้น โอ้โหไหลเป็นสายน้ำอ่ะ
โอ้โห
มีอะไรอะตรงนั้นอะ ชุมนุมอะไรกัน
เลื่อยเลื่อยมีเลื่อย
เฮ้ยมีเลื่อยว่ะเอาเองใครไม่เอาผมเอาเองครับ
Come to mama.
ต้องยิงข้างล่างเหรอยิงพวกนั้นเหรอ น่าใช่โอ้โห
โอเคลาก่อน
เฮ้ยอย่าปีนขึ้นมาจะปีนขึ้นมาทำไมเรา อย่าปีนขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยมาไงเนี่ยโอ้โหสวยชิบเป่ง ไป
Clean them out.
ชิว
The elevator shaft should be safe to get down.
ข้างหลังก็เข้าข้างหลังก็เข้าข้างหลังอุ้ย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  ไม่โอเคเลยเขาถามว่าพวกเราโอเคหรือเปล่า มันเละพี่มากเละมากตรงนี้ อย่าปีนขึ้นมาจะปีนขึ้นมาทำไมไปไปไป
Anybody else?
ต้องเคลียร์ตรงนี้ครับ มันปีนขึ้นมาแล้วว่ะ ไป ขวาเข้าขวาเข้าขวาเข้า
Who wants more?
อะไรมันคืออะไรอ่ะ
เอาเอาเอามาตบเฉยเลย
เฮ้ยทำไมมัน
เราเป็นอะไรกันเนี่ยทำไมถึงมาตบกันอย่างนั้น
เฮ้ยทำไม ทำไม
หมดยังหมดแล้วเนาะ โอเค ไปไงอ่ะอ๋อลงตรงนี้ได้เหรอ
ลูกซองมีปืนพก ใช่ใช่
Stay together!
อ๋อนี่ไง
Creepers close!
มองไม่เห็น มาแล้วครับ
ไม่มีป้อมปราการอ๋ออันนึงพี่
มีกระสุนเต็มละ
ป้อมปืนป้อมปืน
มีป้อมปืนด้วย
เก็บ
ตั้งไหนอ่ะ
This will slow him down. I got us an auto turret.
เออ auto อ๋อ auto เหรอมันเป็น auto ว่ะทุกคน
ใช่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 
เฮ้ยดีเว้ย เฮ้ยรถแม่งเท่มากอ่ะ ปีนได้ปะปีนไม่ได้
จัดการอยู่ไหมนะ
มันจะมาจากฝั่งไหนบ้างเนี่ยเสียวเสียวไส้มากเหลือเกิน
โหทั้งหมดเลย
ฟุกหาอุปกรณ์แต่งเพิ่มดิพี่ว่ามันน่าจะมีตัวกั้นนะ
อยู่ข้างบนเลยเหรอ
นี่ไงนี่ไงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีที่กั้นอยู่
อืม โอ้ยไว้ฝั่งมั่ง
Got some defenses.
ตั้งตรงไหนวะนี่ครับ ตั้งข้างหน้าได้ตรงนี้ โอเค ตั้งอีกหนึ่ง
Barbed wire for Zeke friends.
พี่ว่ามันน่าจะมีอีกโอ้ยมีปืนไฟปืนไฟ
ตรงนี้มีอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ พี่เฟรมเฟรมเก็บเก็บเก็บไปเก็บไป
โอ้ย grenade launcher ว่ะ
Good enough.
ระเบิดปืนระเบิด
ปืนระเบิดใช่ใช่
เฮ้ยให้พี่แพ้ defense ภายใน3 2 1มาละ
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว ยังไม่ทันพร้อมเลย ยังไม่ทันพร้อมเลยแป๊บนึง
เพื่อนอยู่กับกูอยู่ข้างล่างสิ
เอายืนข้างล่างเหรอเอาได้จัดให้ เป็นน้องประจนภัยอยู่แล้ว
โอ้โห
โอ้โหกูเห็นอย่างนี้กูไม่น่าลงไปเลยอะ เอาบอกให้กูขึ้นได้ครับซับไตเติลบอกให้ขึ้นครับ เดี๋ยวอยู่ฝั่งขวาให้
ขอมึงหนีเถอะ
โอ้โหมันมาเยอะมากทุกคน มันกำลังปีนขึ้น
Anybody else?
เฮ้ยเฮ้ยมันมาไงน่ะปุ๊บบนบน
เฮียเฮียเฮีย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
หลัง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 
โอ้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 ล่วงล่วง
ว่าไงเหรอ
ขอโทษขอโทษขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ลูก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  อย่าเพิ่งยุ่งกับน้อง ไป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 
พี่ไปเดินฝั่งนั้นไปด้วย
Who wants more?
มันเราต้องยิงใช่ปะอุ้ยมาไงอะมาอุ้ยข้างหน้าข้างหลังชิบหายแล้ว ไอ ไอ้นี่ไม่ลุกได้ซ้ำด้วยทุกคน ว่าเรายิงพวกนั้นดีกว่า มันจะได้ปีนขึ้นมาไม่ได้ครับ
รั้วพังแล้วรั้วพังแล้วรั้วพัง
เอาข้างหลังตี
Anybody else?
มันตามมาเรื่อยๆเลยว่ะ แย่แล้วแย่แล้วน้องพังปะเนี่ย Restock ammo ครับเติมกระสุนได้
พังแล้ว
มีมาจากข้างบนอีก เติมกระสุนก่อนเติมกระสุนก่อน ใจเย็นแต่อีตัวข้างล่างเนี่ยอะไร ไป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 ชิวชิวชิว
Bull's finally down.
อย่าตบ
What dead?
หลังเข้าหลังเข้าฟุกหลังเข้า
Loading ammo!
มันอยู่ข้างใน
โอ้โห จะรอดไหมเนี่ยกูเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนตบอีกแล้ว ตบเก่งนะพวกเราอ่ะฮะเป็นนักตบทีมชาติเหรอ ไอ้บ้า เวียนหัว เวียนเฮดมากตอนนี้เฮ้ย หมดแล้วว่ะ
We should go before there's more.
มันมีแค่นี้แน่นอน
เราควรไปก่อนที่ พวกมันจะมี
Is the street clear to the subway?
มากกว่านี้นะ ได้เลย ขอเติมกระสุนหน่อยครับ พร้อมยัง เนี่ยเปิดรั้วได้แล้วเนี่ย
ไป
ต้อง คีย์แพด
I'm going.
เรารู้รหัสได้ไงเอ่ย
No turning back now.
รู้รหัสได้ไงวะ อันนี้คืออะไร อุ้ยฟุก grenade launcher เช็คแค่
อืม RPG
พี่จะรอดูน้องยิง เหมือนเขาให้เราไปที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน อ่ะ นี่ไง ไปถึงเลย
I'm going for the subway.
กำลังไปที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ
RP
นะฮะ ต้องลงล่างถูกไหม ใช่ มันเป็นรถไฟฟ้า ใต้ดินเนี่ยเนาะ
yes yes ถือบาซูก้ารอเลย
<laughs> อ่ะ เปิดเลย
Go! Go!
ไป
โคเวอร์
ต้องปีนด้วยเหรอ โอเค เหมือนมีคนนี่ อยู่อ่ะเหมือนมีคนยิงอยู่
Somebody's down here.
ตรงนั้นอ่ะน่าจะเป็นของทหารมั้ง
You think it's a nut job? Reloading!
เฮ้ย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 
มีไม่พอเยอะไม่พอ
ไป ยิงกันให้มัน ยิงกันให้มันเลือดหมดให้ไม่ใช่กระสุนหมด เฮ้ย ไปรถ
Shit! That train!
อู้อู้อู้ไม่เอาไม่เอาตัวนี้มันแน่นชุดพี่แน่นชุดพี่แน่นไม่ตายฟุกพี่แน่น พี่แน่นทำไมกูทำไมกูทำไมกู
สวยสวย
โอ้โหโอ้โหขอบคุณค่ะ
อืม
แม่งเอ้ย ต้องไปข้างล่างหรือไปข้างบนวะไปข้างล่างทุกคน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
It's him.
ใครอ๋อแปลว่าให้เราขึ้นรถไฟ สวัสดีครับ
ไอชิบหายยืน มองกูเอ้ย
Can you drive this thing?
คุณขับมันได้ไหม
The ride ain't free, dear.
แต่ว่าขับมันไม่ใช่ฟรีนะ
This rabbit hole is chock-a-block with goodies. Bring 'em to me.
มีปืนตรงนี้
ให้ไปเอาอะไรสักอย่างไปให้ไปเอาให้มัน ฟุกเรามี อะไรให้เติมกระสุนก่อนไหม
มีไงตรงนี้
ตรงไหน อ๋อนี่ไงข้างหลัง
ตรงนี้ครับ
ได้กำลังไปเอา
เทียบแตก
Yes AK ดีกว่าไหมเนี่ย
มียาแป๊บ
ไม่ work เลยว่ะ
Shit! They're coming!
ได้ยินเสียงอะ
เฮ้ยพวกมันมาไง พุกเต็มรถ
Reloading!
เราต้องไปตรงนู้นพี่
นี่ตรงนี้ครับ
นะเสียนี่ต้องหา
supply เหรอ
supply พี่แล้วก็มาใส่สี่ชิ้น
นี่ไงงั้นเดี๋ยวไปเอาก่อน น่าจะอยู่ตรงนี้ นี่ไงเจอละ2อัน ชึบ
นี่อันนึง
Found a box.
โอเค
เจอละ
Bringing it back to the train.
โอ้ได้ทีละอันว่ะไปหยิบมา
ที่สอง
Loading ammo!
หยิบมาละที่สามที่สองละเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยซอมบี้ พุกหลังเข้า ไม่มีแค่กูดีกว่า
เร็ว เดี๋ยวกูจะแก่ตายแล้วเนี่ยเร็ว
<laughs> ไปส่งของเร็ว
เร็ว
ใกล้แล้ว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  ได้ความจริงแล้วครับ อุ้ยมาไงน่ะ ส่งของ1 อัน
ตามกูมาไง เหลือหนึ่งอัน
ส่ง
When are we gonna leave?
สุดท้ายไปเก็บ
ของ ยังมีอีกเหรอไม่หยิบมาด้วยเราน้องหนู
มันหยิบได้แค่อันเดียว
ไม่ใช่หมายถึงว่า คนไอ NPC อะ NPC มันไม่หยิบมาให้
อ๋อโอ้พี่ ไม่มีสมองยังไง
Got another one.
<laughs> โอ้ โหได้หยิบเอง
ตรงนู้น
Better drive.
ก็ได้
นี่เลยวิชนี่ก็ได้
หยิบเองก็ได้ครับ ใครไม่หยิบผมหยิบให้ สุดยอด เย่
When are we gonna leave?
ครบยัง
มาเร็วฟุกขึ้นรถ
อ้าว
ฟุกเร็วขึ้นรถ
บอกกู อุ้ย
เฮ้ยมาไงอะ
ขึ้นแล้ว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 
Reloading!
โอ้มันขึ้นแล้วกูจะตายแล้วฟุกกูจะตายแล้ว
อืม
โอ้โหมัน ผ่านไป
อ้าว เพื่อน
ชิว
We gotta go now!
เราต้องไปเดี๋ยวนี้พวกเราทำเสียงดังมากเกินไป เอ้าฟุกยังไม่ได้ขึ้นเลย
อยู่นี่ข้างในเนี่ย
อ๋อเพื่อนยังไม่ได้ขึ้นแล้วจะทิ้งเพื่อนเหรอ
อะไรกัน
ไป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 อย่าไป
เนี่ยรถไฟทูปูซานนี่
Claws that catch! Who will hear the jabber of my son?
ไอ้นี่มันอารมณ์เหมือน
Crazy son of a bitch.
เขาเรียกอะไรอะ
Crazy son of a bitch with a train!
เหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบ โจรสลัดมากอะเสียงมันอะ Victory
Victory
yes ในที่สุดก็ชนะ เฮ้ยอย่างน้อยก็ดีกว่าเกมเมื่อกี้นะ <laughs> อย่างจี้อะ
ไม่ไหว ไปจุดสองแล้วกลับมาจุดหนึ่งคือแห้งกระสุนไม่มี
โอ้โห จริง เมื่อกี้กลับไปเอากระสุนมาเหมือนกัน
ก็เลยยืมโมซอมบี้
เฮ้ยฟุกฆ่าซอมบี้อย่างเยอะ
แน่นอน
เฮ้ยกูก็เยอะนะ <laughs>